คงคาดการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะจัดเก็บรายได้รัฐบาลให้มากขึ้นนะคะแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เสนอภาษี3ตัวค่ะกับแนว ทางที่เรียกได้ว่า2ลด1เพิ่มนะคะก็คือมีการลดจะมีการศึกษาการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงจาก 20% เหลือ 15% นะคะมีการศึกษาว่าจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจากเดิมที่จัดเก็บเป็นขั้นบันไดจะไม่ได้เป็นขั้นบันไดแล้วแต่ว่าเป็นเรทเดียวกันทั้งประเทศที่ 15% และจะมีการศึกษาการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในข่าวก็คือ 15% นะคะ ทีนี้พอมาดูว่า ในเมื่อท่านอยากที่จะเก็บภาษีเพิ่มแต่ทำไมท่านแนะนำให้ลดภาษีถึง2ตัวแล้วก็มีการกำหนดอัตรามาในเบื้องต้นแล้วด้วยจึงมีคำถามดังนี้ค่ะขอทราบวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของการศึกษาการปฏิรูปโครงสร้างภาษีของท่านชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของท่านเนี่ยคือการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐให้มากขึ้นหรือไม่เพื่อให้สอดคล้องกับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการก็พูดในหลายกรรมหลายวาระว่าเราเนี่ยจัดเก็บรายได้เข้ารัฐได้น้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับ GDP แล้วอยู่ที่ประมาณ 14-15% ของ GDP เท่านั้นเองตอนที่ท่านได้ให้โจทย์กับหน่วยงานไปศึกษาเนี่ยค่ะ ว่าท่านเนี่ยได้มีเป้าหมายให้เขาไปหรือเปล่าว่าเป้าหมายคือจะจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นเท่าไหร่มีการตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะคะว่าเมื่อมีการปฏิรูปแล้วเนี่ยรายได้รัฐจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ GDP ท่านได้ให้ตุ๊กตากับหน่วยงานไปศึกษาว่าอัตราที่ควรจะเป็นเนี่ยมันคือ 15% ของทั้ง3ภาษีด้วยใช่หรือไม่แล้วตัวเลข Magic Number ที่ 15% เนี่ยมันมายังไงนะคะภายใต้แนวคิดอะไรและที่สำคัญได้ให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายภาระภาษีจากการปฏิรูปครั้งนี้ไว้อย่างไรได้ตั้งโจทย์ไว้หรือไม่ว่าใครควรจะต้องรับภาระภาษีในการปฏิรูปครั้งนี้มากที่สุดและจากการปฏิรูปครั้งนี้ใครจะควรที่จะได้รับการลดภาษีภาระภาษีลงได้มีการมอบนโยบายไว้เรื่องนี้อย่างไรคำถามที่แรกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ